เช้านี้บนจ.เดอะเฟิร์สนำเข้าแรงงานสัญชาติเมียนมาจำนวน 136 คนเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับผู้ประกอบการหรือนายจ้างท่านใดที่ขาดแรงงาน ต้องการนำเข้าแรงงานด้วยระบบ MOU หากยังไม่รู้ว่าต้องดำเนินการอย่างไร สามารถปรึกษาฟรีที่ The First ได้เลยนะคะ หรืออยากจะต่อเอกสารปี 3 ปี 4 ของแรงงานที่ครบวาระ 2 ปี The First ก็มีบริการด้านงานเอกสารแรงงานครบจบในที่เดียวค่ะ ขอขอบคุณผู้ประกอบการทุกท่านที่ไว้วางใจให้ The First ดูแลนะคะ สนใจติดต่อบนจ. The First ได้ที่ 02 949 0699 ค่ะ